มาต่อกันเลย ไป หลังแยกกับโคทาโร่และนามิ เราเดินเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อฆ่าเวลา กระทั่งมาถึงหน้าหอพัก หายดีแล้วเหรอคะ นะ จากที่เห็นบาดเจ็บคงไม่เป็นไรแล้วสินะคะ ใครกันน่ะจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยพบเธอมาก่อน คุณป้าเป็นใครเหรอครับ เมื่อครู่เรียกฉันว่าคุณป้าอย่างนั้นเหรอคะ ก็โกรธเหรอ พี่สาวเป็นใครเหรอครับ คอยน่าฟังหน่อย นี่ค่ะ คุณป้า พี่สาวแปลกหน้า พูดถึง พูดขึ้นพร้อมกับส่งบางอย่างให้มันคือนามบัตร ฉันไมเอดะ คิริสุ เป็นโปรดิวเซอร์ของบริษัท อะไรอะ เดซิโม อีเทอร์ อ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวเอาชื่อไปชื่อบริษัทก็ได้โอ้โหสุดยอดเลยคุณเดซิโม ดีที่รู้จักค่ะ โปรดิวเซอร์เนี่ยแล้วคุณมา เอดะมีธุระอะไรกับผมเหรอครับ เธอมองหน้าเราเงียบๆทำเอารู้สึกอึดอัดจนบอกไม่ถูก คุณ คิริสุครับ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หากนึกอะไรไม่ออก หากนึกอะไรออก คือติดต่อฉันจากนามบัตรนะคะ ขอตัวค่ะ เอ๊ะ คุณไมเอดะเดินจากไปโดยไม่พูดไม่จา ปล่อยให้เรายืนดูเธอค่อยๆห่างออกไปกระทั่งละสายตาในที่สุด อะไรของเธอเนี่ย เมื่อกลับมาถึงห้องพัก เราอ่านนามบัตรของคุณไมเอดะอีกรอบ อีกรอบ ทำไมโปรดิวเซอร์อย่างเธอถึงมาถามอาการของเราล่ะ ก็ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนเลยนี่ แถมท่าทางน่าสงสัยสุดๆ อีกต่างหาก กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวขึ้นได้แล้วก็หยิบโทรศัพท์ออกมาดูเวลา 6 โมงเย็น น่าจะได้เวลาแล้วมั้ง เรากดตอบกลับ จากข้อความของเธอล่าสุด สวัสดียามเย็นครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะรู้หรือเปล่า เรื่องการส่งข้อความระหว่างเรา มันอาจจะมีเงื่อนไขเล็กน้อย น่าจะส่งถึงกันประมาณเวลา 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะครับ จากนั้นก็กดส่งข้อความ โอ้ จริงเหรอเนี่ย ที่เหลือแค่รอเธอตอบกลับมา หาอะไรทำข้ามเวลาไปก่อนก็แล้วกัน เราตอบกลับ มันอาจจะเป็นปกติอยู่แล้วที่คนเรามักมีเวลาไม่ตรงกัน ตอนนี้เวลา สามทุ่ม 10 นาทีแล้ว วันนี้เธออาจจะตอบกลับมาหรือเปล่านะ ตอบกลับว่า มาแล้วนี่ไง เปิดข้อความดู ขอโทษที่ตอบช้าค่ะ ฝ่าจะมีเวลาพัก เหนื่อยแทบแย่เลย แล้วนี่บอกเงื่อนไขการส่งข้อความเป็นแบบนั้นจริงเหรอคะ ถึงว่าทำไมเมื่อคืนถึงส่งข้อความล้มเหลวอีกแล้ว พอ Dasimo บอกมาฉันค่อนข้างกังวลหน่อย ฉันค่อยหายกังวลหน่อย นึกว่าจะไม่ได้คุยกันอีกแล้วหัวเราะ จริงสิ ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยนี่นะ ขอโทษที่ตอบช้าอ่านแล้ว เหมือนข้อความยังไม่ได้หมดเท่านี้ เราใช้นิ้วเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง แนะนำตัวเองนี่นา ฉันชื่อทากาชิฮารุกะ เรียกฮารุกะก็ได้ค่ะ ยินดีได้รู้จักนะคะ Dasimo ทากาชิฮารุกะจัง ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยแฮะ ฮารุกะเป็นชื่อที่เพราะมากเลยครับ ฮารุกะเหรอครับ ฟังดูเหมือนชื่อคุณหนูในอนิเมะเลย ทากาชิฮารุกะจังเหรอครับ ฟังดูคุ้นๆจัง แน่ใจนะครับว่าเราไม่เคยเจอกัน ไม่ฝากเอามารยาทก่อน เป็นชื่อที่เพราะมากเลยครับ ถ้าผมถามอะไรที่ไม่ควรก็ขอโทษด้วยนะครับ คือผมอยากรู้ว่าฮารุกะจังทำงานอะไรเหรอครับ พอดีผมเป็นนักศึกษามหาลัยนะครับ เผื่อเราจะเคยพบกันมาก่อน แล้วก็ส่งข้อความ จุด จะตื่นเต้น เธอจะบอกเราเหรอ นั่นมันข้อมูลส่วนตัวเลยนะ ได้รับหนึ่งข้อความ ตอบมาแล้ว เปิดอ่าน ฮิไม่รู้จักฉันจริงๆเหรอคะ ปกติแล้วเวลาฉันบอกชื่อตัวเองกับใครแล้วคนคนนั้น มันจะตกใจทุกครั้งเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะ และแบบไหนล่ะ ข้อความก็หมดแล้วนี่ เปิดอ่าน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเสียงเพลง โอ้โห เสียงเพลงไม่เข้ากับภาพมาก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้อ ตกใจอะไร ยังมีข้อความอยู่ใต้ภาพอีก เราใช้นิ้วเลื่อนหน้าจอเพื่ออ่านข้อความที่เหลือ เมื่อถ่ายที่สตูดิโอ เพิ่งถ่ายที่สตูดิโอค่ะ Dasimo พอจะนึกออกหรือเปล่าคะ แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาที่ได้เห็น เธอคือ ใครอ่ะ อ้าว ฉันจะบอกว่าคุณชื่อ แต่ก็นึกไม่ออกเลยแฮะ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นไอดอลหรือนักร้องอะไรพวกนี้หรือเปล่านะ และแบบนี้จะตอบกลับไปยังไงดีล่ะ ความจริงขอโทษนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ตอนนี้รู้จัก ต้องรู้จักสิครับ ก็ฮารุจังออกจะดังนี่ ก็ฮารุกะออกจะดังนี่ เราความจริงไปดีฝ่าเนาะ ขอโทษนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ คิดว่าฮารุจังคงเป็นไอดอลหรือนักร้องหรือเปล่าครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ตามข่าวพวกนี้สักเท่าไหร่ หวังว่าคงไม่ <coughs> เครียด กันนะครับ หัวเราะ อาจจะดูเสียมารยาทไปบ้าง แต่ก็ยังดีฝ่าโกหกแล้วนะ ส่งข้อความ อ่าฮะ หวังว่าคงไม่ โดนโกรธกลับมาหรอกนะ ส่งข้อความ เฮ้จริงๆก็ไม่เชิงเป็นไอดอลหรอกค่ะ จริงๆก็ไม่เชิงเป็นไอดอลหรือนักร้องหรอกค่ะ ความจริงแล้ว ฉัน เป็นนางแบบประจำให้นิตยสารวัยรุ่นฉบับหนึ่ง อุตส่าห์ส่งรูปถ่ายไปแล้ว แต่ Dasimo กลับบอกไม่รู้จักเนี่ย รู้สึกขายหน้าจังเลยนะคะ อ้าว นี่เธอกำลังอายเหรอ กำลังอาย กำลังอาย สีหน้าก็คงประมาณนี้ละมั้ง ก้มหน้าเรียวๆเล็กน้อย ซ่อนแววตาอ่อนโยน ริมฝีปากชมพูขยับตามคำพูด โอ้โห นี่นึกภาพออกเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชักจะไม่ใช่แล้วนะ รู้สึกอายหน้าจังเลยค่ะ รู้สึกขายหน้าจังเลยค่ะ <laughs> พูด เลือดกำเดาพุ่ง เลือดกำเดาพุ่งตอนนี้เนี่ยนะ เราสะบัดหัวไหล่จินตนาการเสื่อมๆออกไปจากหัว มือข้างหนึ่งบีบจมูกเพื่อห้ามเลือด ส่วนอีกมือที่กำลังสั่นไม่หยุดก็พิมพ์ข้อความตอบกลับไปว่า ไม่ต้องอายหรอกครับ เพราะตอนนี้ผมจำฮารุกะได้ขึ้นใจแล้วแหละ ไปถึงนางเอกประจำ ถ้าได้เห็นตัวจริง ผมว่าฮารุกะ ต้องน่ารักกว่าในรูปแน่นอนครับ เพราะมือสั่นเลยทำให้เขียนผิดๆถูกๆไปเยอะ กว่าจะเขียนเสร็จลบแล้วลบอีก อีกตั้งหลายรอบ เป็นข้อความที่เขียนได้ลำบากที่สุดในชีวิตเลย โอเค ส่งข้อความ คุณได้รับข้อความ เปิด มาชมตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะ ยิ้ม จริงสิ Dasimo บอกว่าเรียนอยู่มหาลัยสินะคะ ถึงเราไม่ได้เรียนอยู่ที่เดียวกัน แต่ฉันก็รู้ที่อยู่มหาลัย นี่เองค่ะ ฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โทษครับเอาใหม่นะครับ มาชมตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วค่ะยิ้มจริงสิ Dasimo บอกว่าเรียนอยู่มหาลัย สินะคะถึงเราไม่ได้เรียนอยู่ที่เดียวกัน แต่ฉันก็เรียนอยู่มหาลัยนี่เองค่ะ นึกไม่ถึงเลยนะคะว่าเราทั้งคู่ จะอยู่จังหวัดเดียวกันบางทีเราอาจจะเดินสวนกันบ้างแล้วก็ได้ที่หมดเวลาพักของฉันแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ อ้าวอะไรกันไปซะแล้ว ช่วยไม่ได้แฮะ พอฮารุกะบอกลาแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ ถึงจะเล็กน้อยแต่เราก็รู้จักเธอมากขึ้น หรือว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาซะอีกแต่กลับเป็นนางแบบซะได้ที่น่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือ เราอยู่ในจังหวัดเดียวกัน มันคงจะดี ฝ่านี้ ถ้าเราไม่พูดคุยกันตรงๆ จะเป็นไปได้หรือเปล่า จะเป็นไปได้หรือเปล่า นะหากเราจะขอนัดเจอกับเธอสักวัน ทากาฮาชิฮารุกะ เป็นชื่อที่เหมาะกับเธอจริงๆนั่นแหละ 4 ทุ่ม 57 นาที ฮารุกะยังทำงานอยู่หรือเปล่านะ ส่งข้อความบอกราตรีสวัสดิ์ ส่งข้อความบอกพยายามเขานะ สนใจโทรศัพท์แล้วนอน ข้อสุดท้ายนี่ปิดไป พยายามเข้านะที่ฟ้า พยายามเข้านะฮารุกะ เราส่งข้อความ หลังพิมพ์เสร็จ โดยไม่ได้ใส่ใจว่าเธอจะตอบกลับมาหรือไม่ โหตอบกลับมาด้วยฮะ เอ๊ะ ไปดูข้อความราตรีสวัสดิ์ค่ะเดซิโมฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ ดูจากเวลาที่ตรงกันแล้วฮารุกะเองก็ส่งข้อความสวนกับเราเหมือนกัน อุ๊บ <laughs> จุดจุดณร้านหนังสือแห่งหนึ่ง <laughs> ถุยเขาไม่ได้บอกเฮ้ย น่าจะอยู่ในหมวดนิตยสารวัยรุ่นนี่นาไม่เห็นมีเลยแฮะ เพิ่งจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับฮารุกะ ให้มากขึ้น เราเข้าเมืองเพื่อหานิตยสารที่เธอถ่ายแบบ ให้ ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะหายากขนาดนี้ ไม่ไหวแฮะหาไม่เจอเลยสักเล่ม เราล้มเลิกที่จะหาด้วยตัวเอง แล้วมองหา พนักงานขายสักคน แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงมุมชั้นหนังสือ แววตาของพนักงานคนนี้แน่วแน่มาก เขาเอาแต่มองไปข้างหน้าไม่มีอารมณ์วอกแวกแม้แต่น้อย ขอโทษนะครับ พอดีผมกำลังหานิตยสารวัยรุ่นเล่มไหนก็ได้ ที่มีทากาฮาชิฮารุกะเป็นนางแบบให้นะครับ จุด เขายังคงยืนนิ่ง แล้วมองไปข้างหน้าเช่นเดิม พี่ชายพนักงานครับ จุดเอา ไม่ตอบนี่เขาสนใจเราหรือเปล่าเนี่ย หืม <laughs> อะไรเนี่ย กำลังหลับอยู่เหรอ <laughs> อะยินดีต้อนรับครับ คุณลูกค้า มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ตื่นเช้าไปไหมพี่ ผมหานิตยสารวัยรุ่นที่มีทาคาฮาชิฮารุกะเป็นนายแบบนะครับ เดี๋ยวนารอสักครู่นะครับ พนักงานร้านขายหนังสือเดินหายไปจากมุมครู่หนึ่งก่อนจะเดินกลับมาพร้อมนิตยสารเล่มหนึ่ง ขออภัยด้วยครับ นิตยสารที่เธอถ่ายแบบประจำเล่มล่าสุดนั้นไม่เหลือแล้ว เรามีแต่เล่มรวมภาพถ่ายแบบของเธอนะครับ ซึ่งในตอนนี้หาแทบไม่ได้แล้ว คุณลูกค้าโชคดีมาก ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่สีหน้าพี่ชายไม่เหมือนกับยินดีเท่าไหร่เลยนะครับ เล่มนี้ครับ อือหือ สมแล้วที่เป็นนางแบบประจำ เล่นเอาใจเราเต้นไม่เป็นจังหวะเลย ขอบคุณครับพี่ชาย เร็วโคตร <laughs> ไม่แปลกใจเลยทำไมในวงเล็บขึ้นเขียนไว้แบบนี้ แต่ก็ขอบคุณนะพี่ชาย ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้หลับแล้วที่ตอบได้อีกสุดยอด กลับมาที่บ้าน คนออกแบบปกนี่เก่งจริงๆ เป็นครั้งแรกที่เราลงทุนซื้อนิตยสารแบบนี้ด้วยตัวเอง เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ เปิดอ่านนิตยสาร แน่นอนว่าสมุดรวมภาพคงไม่พันภาพ สมุดรวมภาพคงไม่ถึงพันภาพ ถ่ายงานต่างๆที่เป็นของเธอ มีบทสัมภาษณ์ถึงชีวิตส่วนตัวกับประวัติการทำงานนิดหน่อย เราไล่อ่านทุกรายละเอียดภายในสมุดอย่างคุ้มค่า เก็บข้อมูลส่วนตัวที่ถูกเผยแพร่ออกมานิดหน่อย สรุปคร่าวๆ เธอเป็นนางแบบนิตยสารที่ได้รับความนิยมระดับหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ขอทำงานเป็นแค่นายแบบทั่วไป และปฏิเสธที่จะเข้าวงการบันเทิงอย่างเด็ดขาด ทำให้แฟนๆที่รอดูความก้าวหน้าของเธอต้องผิดหวังไปตามๆกัน และสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด โอ้โห C ไม่สิบางทีอาจจะเป็น F ก็ได้ โอ้โหวิเคราะห์ซะ คลิปบ้าอะไรของเราอยู่เนี่ย เราเก็บสมุดไว้บนชั้นหนังสือ ก่อนที่ตัวเองจะรู้สึก คันไปมากกว่านี้ คังไปมากกว่านี้ เรากำลังคุยอยู่กับเธอคนนี้จริงๆนะเหรอ แทบไม่อยากจะเชื่อเลย รอให้โคทาโร่รู้เรื่องนี้ซะก่อนเถอะ เฮ้ยเราเพิ่งข้อความ ฮารุกะเหรอ ปล่อยให้เธอส่งข้อความทักมาก่อนแบบนี้ แย่จริงเรา เปิดอ่าน สวัสดียามเย็นค่ะ Dasimo พอดีวันนี้ฉันไม่มีงานถ่ายแบบเหลือแล้ว เลยว่างๆนิดหน่อย แค่อยากมาทักทายนะคะ สะดวกเมื่อไหร่ค่อยตอบกลับก็ได้ค่ะ สงสัยคืนนี้ฉันคงว่างทั้งคืนแน่แน่ๆเลยหัวเราะ ว่างเหรอ นึกว่างานถ่ายแบบ ต้องเหนื่อยกันทุกวันซะอีก แบบนี้ก็เท่ากับเราคุยกับเธอได้ตลอดช่วงเวลาเลยนะสิ เรากดตอบกลับแล้วเขียนข้อความขึ้นมาใหม่ว่า ผมก็สะดวกตลอดนั่นแหละครับ เมื่อ6 เดือนก่อน ผมถูกรถชนเข้าเพิ่งจะหายดีเมื่อไม่กี่วันก่อน แล้วต้องหยุดเรียนเพื่อรักษาตัวนานพอสมควร แฮ่ๆแต่ไม่ต้องใส่ใจหรอกครับ ตอนนี้แข็งแรงดี ส่งข้อความ โอเค เปิดข้อความ ถึงจะบอกแข็งแรงดีก็ห้ามประมาทนะคะ ยังไงสุขภาพตัวเองต้องมาก่อน แต่ก็ดีแล้วค่ะที่ปลอดภัย แต่ว่าอะไรไหม ถ้าฉันบอกอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บ้าจริง ไม่น่าพิมพ์อย่างนั้นเลย แต่ไอเรื่องที่เราพูด แต่ไอเรื่องที่เราถูกรถชนเนี่ย จะเล่าให้เธอฟังดีหรือเปล่านะ จำเหตุการณ์ตอนนั้นได้แค่คร่าวๆซะด้วยสิ จะตัดสินใจเล่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือไม่ เล่าถือว่า ทบทวนเหตุการณ์ไปในตัว น่าขายน่าจะตาย เปลี่ยนเรื่องคุยดีฝ่า เล่าดีฝ่าเนาะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เราเริ่มพิมพ์ข้อความใหม่ขึ้นมา ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงหัวค่ำ ผมกำลังเดินกลับหอพักตามปกติ พอมาเกือบถึงถนนทางแยก ผมเห็นคนคนหนึ่งกำลังเดินข้ามถนนอยู่ แล้วก็มีรถยนต์เลี้ยวผ่าไฟแดงจราจร ผมเลยวิ่งไปผลักคนคนนั้น กระเด็น สุดท้ายกลายเป็นผมแทนที่ถูกชนนะครับ ส่วนคนนั้นผมไม่ได้ข่าวของเขาอีกเลย แต่โดยรวม แล้วก็อย่างที่บอกผมหายดีแล้ว และผมและแข็งแรงด้วย ถึงไม่ได้ตั้งใจให้ถูกชนซะเองก็เถอะหัวเราะ ยาวไปไหมเนี่ย แบบเป็น2ข้อความดีฝ่าส่ง เปิดข้อความอ่าน Dasimo เป็นคนดีอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆเลยจริงๆด้วยนะคะ แถมยังกล้าหาญด้วย แต่คนคนนั้นที่ชื่ออะไรนะ Dasimo แต่คนคนนั้นที่ Dasimo ช่วยไว้ ไม่ได้ข่าวเขาเลยน่าแปลกใจจริงๆน่าแปลกจังนะคะ ปกติแล้วเขาต้องออกมาขอบคุณสักครั้ง สักหน่อยนี่นา คราวหลังต้องระวังนะคะ พอได้ฟังเรื่องแบบนี้แล้วฉันรู้สึกเป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงเราจริงๆเหรอ เผลอยิ้มอะไรของเรากันเนี่ย แล้วพิมพ์ข้อความขึ้นมาใหม่ว่า ขอบคุณครับเพื่อนๆผมเองก็เหมือนกัน เพื่อนๆผมเองก็เตือน มาแบบนี้เหมือนกันหัวเราะ ฮารุนะเองก็ด้วย ฮารุนะเองก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับผม เองก็เป็นห่วงเหมือนกันผมเป็นห่วงฮารุนะมากกว่าผมไม่อยากเห็นใครเจอเหตุการณ์เหมือนผม ผมเองก็เป็นห่วง ผมเป็นห่วงกันผมเป็นห่วงฮารุนะมากกว่า ผมไม่อยากให้ใครเจอเหตุการณ์เหมือนผม ผมไม่อยากให้ใครเจอเหตุการณ์เหมือนผม ขอบคุณครับเพื่อนๆผมก็ ฮารุนะเองก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับผมไม่อยาก เห็นใครเจอแบบการของผม ส่งข้อความ เปิดดูข้อความ ขอบคุณเช่นกันค่ะ เพิ่งเคยมีผู้ชายอายุใกล้ๆกันพูดแบบนี้กับฉันเป็นครั้งแรก บางทีฉันก็คิดนะการที่เรายังคุย กันอยู่ได้เหมือนโชคชะตากำหนดเอาไว้เลยล่ะค่ะ ฮิฮิ โชคชะตากำหนดเอาไว้อุ้ย อุ๊บ <laughs> ฮ่า และคำตอบได้ดีนะ ถึงจะรู้สึกจั๊กจี้เป็นหน่อยก็เถอะ <laughs> ฮ่า คุณที่ส่งข้อความ ยังมีอีกเหรอ เรื่องที่ฉันพิมพ์อะไรแปลกๆไปก่อนหน้านี้ให้หมดเลยนะคะแล้วห้ามหัวเราะด้วยหรือ Dasimo กำลังหัวเราะอยู่เหรอคะหัวเราะอยู่เดี๋ยวนี้หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้เลยนะคะ โอ้โห อุ๊บ <laughs> เขินถึงขนาดพิมพ์แก้ตัวทันทีเลยเนี่ย เราพิมพ์ข้อความขึ้นมาใหม่ว่า ผมไม่ได้หัวเราะเลยนะหัวเราะ งั้นที่นายเจสารสัมภาษณ์ว่าฮารุนะจะชอบอ่านนิตยสารก็จริงนะสิครับ อ่านจะประโยชน์แล้วเหมือนหลุดออกมาจากหนังสือเลยหัวเราะ แล้วก็ภาพถ่ายนิตยสารภาพรวมเล่มน่ารักมากครับ ผมเพิ่งได้มาวันนี้เอง ส่งข้อความ เปิดอ่าน นิตยสารรวมเล่มเหรอคะทำไมวางขายเร็วจัง ฉันเพิ่งให้สัมภาษณ์กับนิตยสารเมื่อ2 วันก่อนเอง งั้นเท่ากับว่า Dasimo ได้อ่านฉบับรวมเล่มแล้วเหรอคะ นิตยสาร อ่านแล้วสัมภาษณ์เมื่อ2 วันก่อน แต่พนักงานที่ร้านหนังสือบอกว่ามันหายากแล้วนี่ สงสัยเขาคงเพี้ยนไปแล้วจริงๆ ว่าแต่จะตอบกับข้อความยังไงดีล่ะ มารยาทอ่านแล้วครับฮารุจันดูน่ารักทุกรูปเลย ตรงไปตรงมาอ่านแล้วครับ ส่วนตัวผมชอบ <laughs> ก็ตรงไปหยอกล้ออ่านแล้วครับ พอเห็นภาพเต็มแล้ว ฮารุนะ ดูท่าตัวใหญ่กว่าที่ผมคิดนะครับ ให้กำลังใจอ่านแล้วครับ ผมเห็นว่าฮารุนะจังพยายามมากจริงๆ ให้กำลังใจดีไหม ไอ้ตรงอันนี้ตรงไป หยอกล้อก็ไม่ใช่ มีมารยาทกับให้กำลังใจ ให้กำลังใจดีป่ะ โอเค อ่านแล้วครับ ผมเห็นว่าฮารุนะจังพยายามจริงๆ ตอนนี้คงใกล้เป็นนางแบบมืออาชีพเต็มทีแล้วสินะครับ แล้วก็ส่งข้อความ เปิดอ่าน ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ผู้จัดการมักพูดเสมอเลยว่าฉันยังขาดอะไรอีกหลายๆอย่างในการทำงาน ฉันเลยตัดสินใจปฏิเสธงานอื่นๆ เพื่อมุ่งเป็นนางแบบมืออาชีพให้ได้ ยังต้องพยายามกันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ อย่างนี้นี่เอง ถึงได้รับงานบันเทิงอื่นๆ ตั้งใจไว้มากจริงๆ เราพิมพ์ข้อความขึ้นมาใหม่ว่า งั้นดีใจได้เลยครับ เพราะตอนนี้ฮารุนะได้แฟนคลับเพิ่ม1 คนแล้วหัวเราะ แต่อย่าพยายามมากจนลืมดูแลตัวเองนะครับ เมื่อครู่ก็มีข้อความส่งมาบอกผมแบบนี้เหมือนกัน ส่งข้อความ ได้รับ1ข้อความ ตอบกลับมาแล้ว เปิดข้อความอ่าน ต้องขอโทษนะคะ พอดีผู้จัดการโทรศัพท์มาตาม บอกว่ามีงานสำคัญที่ต้องคุยด้วยให้ได้ ไว้ฉันจะติดต่อกลับไปนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ อ้าว อ้าว เดี๋ยวว่าจะได้คุยกับเธอให้นานกว่านี้ซะหน่อย ตอนนี้ยังแค่หัวค่ำเองซะด้วยสิ หาอะไรทำฆ่าเวลาก่อนดีฟ่า